สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาทอดปลาหมึกกับยายไก่ค่ะ เนี่ยยายไก่ซื้อปลาหมึกมาครึ่งกิโล สามร้อยห้าสิบค่ะ ปลาหมึกอย่างดีนะคะปลาหมึกแห้ง มา มาทอดกินกันค่ะ สวัสดีค่ะ มาทอดปลาหมึกแห้งกับยายไก่นะคะ มา ตั้งน้ำมันให้มันร้อนก่อนนะคะ ทอดปลาหมึกกันค่ะ ใส่น้ำมันให้มันร้อนนะคะ ปลาหมึกสวยๆค่ะนี่ยายไก่ซื้อมานะคะ ครึ่งกิโลสามร้อยห้าสิบ มากินกันค่ะ ให้น้ำมันร้อนๆก่อนนะคะ ปลาหมึกแห้งค่ะ ปลาหมึกแห้งอย่างดีนะคะ เดี๋ยวให้น้ำมันร้อนก่อน ร้อนหรือยังเอ่ย ยังไม่ร้อน ก็เริ่มร้อนแล้วล่ะ เริ่มร้อนแล้วนะคะ เริ่มร้อนแล้วค่ะ ทอดปลาหมึกด้วยค่ะ ทอดปลาหมึก ต้องคนไปคนมานะคะ ทอดไฟอ่อนๆ ไม่ต้องใช้ไฟแรงค่ะ ทอดปลาหมึกกันนะคะ พี่น้องจ๋า อร่อยนะคะ ทอดปลาหมึกกินกับข้าวสวยร้อนๆ มากินน้ำยายไก่ค่ะ โอ้ยปลาหมึกทอดด้วยพี่น้อง มันเป็นตาแซ่บ เปิดไฟอ่อนๆด้วยพี่น้อง เปิดไฟอ่อนๆ เดี๋ยวมันสิไหม้ อย่าให้มันขมแห้ง ปลาหมึกทอดนะคะ ปลาหมึกทอดค่ะ ทอดปลาหมึกกินร้อนๆค่ะ ปลาหมึกทอดนะคะ ใกล้จะได้ที่แล้ว คั่วมันสุกหน่อย กลัวมันจะเหนียว มีกระชอนไหมเอ่ย กระชอนยายไก่อยู่ไหน เอากระชอนตักหน่อย ใกล้จะได้ที่แล้วค่ะ อย่าเอาขมเยอะนะ อย่าเอากรอบเยอะจนเกินไป กำลังดีค่ะ กำลังดี เราก็เตรียมกระชอนไว้แล้วนะคะ เตรียมกระชอนไว้แล้วค่ะ ให้มันแห้งน้ำมัน ให้มันสะเด็ดน้ำมันนะคะ พอแล้วมั้งนี่ ทอดปลาหมึกกรอบยายไก่ค่ะ ยายไก่ทอดปลาหมึกนะคะอ่ะพอแล้วมั้ง กรอบมากแล้วมันจะขมนะคะปลาหมึก น่าจะพอแล้วล่ะค่ะ พอแล้วนะคะ มาทอดปลาหมึกนำยายไก่ค่ะ โอ้ยปลาหมึกแห้งแซ่บเด้อพี่น้อง โลละเจ็ดร้อย ซื้อมากิโลหนึ่งฝากไปให้แม่อยู่บ้านครึ่งกิโลครึ่งกิโลเอามาทอดกิน ให้มันสะเด็ดน้ำมันนะคะ พี่น้องจ๋า ปลาหมึกแห้งค่ะ เสร็จแล้วจ้า เสร็จแล้วนะจ้า ปลาหมึกแห้งยายไก่เสร็จแล้วค่ะ ทอดใหม่ๆร้อนๆ มากินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง